สวัสดีครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราอยู่กันหน้า ศูนย์อาหารที่ชื่อว่า Khrua Iyara นะครับอยู่ใน ตลาดสดไอยราครับ ความพิเศษของ ศูนย์อาหาร Khrua Iyara ก็คือว่า ห้องแอร์ครับ สะอาดน่านั่งแต่ราคาอาหารถูกมากครับก๋วยจั๊บปรากฏว่าชามเล็กยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับขนมจีนสิบบาทนะครับ ชามละสิบบาทครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละสิบบาทโอ้ถูกกว่าที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกนะครับหกชามครับ มีบางจะเข้ามาดูกันนะครับ เป็นพวกก๋วยจั๊บครับก๋วยจั๊บปรากฏว่าชามเล็กยี่สิบบาทเท่านั้นเองครับ เขาขายดีจะหมดแล้วครับเนี่ยตอนนี้บ่ายสี่โมงนะครับหรือว่าเป็นพวก ขนมจีนครับ ขนมจีนนี่ยิ่งถูกใหญ่เลย นะครับสิบบาทเท่านั้นเองครับ โอ้โหขนมจีนสิบบาทนะครับ ชามละสิบบาทครับ ถ้าเกิดว่าเป็นส้มตำนะครับยี่สิบบาทครับ กลับบ้านสามสิบห้าบาท เมนูก็มีตั้งแต่ยี่สิบบาทขึ้นไปจนกระทั่งถึงห้าสิบบาทที่มีไก่ด้วยนะครับ ผัดไทยก็มีนะครับผัดไทยก็ถูกครับ ยี่สิบถึงสี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับมีบริเวณให้ร้องเพลงด้วยด้วย มีเครื่องดื่มด้วยครับเครื่องดื่มก็ราคาไม่แพงนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์นี่เขากำหนดเวลาไว้ราดหน้านี่ก็ยี่สิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ถูกมากเลยครับราดหน้า เมนูเล็กสุดยี่สิบบาทเขาใส่เป็นถ้วยๆอย่างเงี้ยนะครับ ครับถูกมากครับ แล้วก็ขาหมูก็ยี่สิบบาทเหมือนกันครับ โอ้อันนี้น่าสนใจครับก๋วยเตี๋ยวเรือก๋วยเตี๋ยวเรือชามละสิบบาทโอ้ถูกกว่าที่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิอีกนะครับเดี๋ยวเราต้องมาจัดกัน ครับนี่ครับเขากำลังทานก๋วยเตี๋ยวเรือกันครับ ชามละสิบบาทครับ ข้าวเหนียวมะม่วงน้ำแข็งใสก็มีนะครับ พวกอาหารญี่ปุ่นก็มีครับยากิโซบะ ทาโกยากิอันนี้พวกราคาปกติขนมจีนน้ำยาตรงนี้ก็มีนะครับที่ราคาแพงขึ้นมานิดหนึ่งชามใหญ่ นะครับก๋วยเตี๋ยวต้มยำนี่ชามใหญ่ขึ้นมาสามสิบบาทครับ โอ้เรียกว่าเข้ามาในนี้นั่งแอร์เย็นๆสบายๆนะครับกินอาหารราคาถูกนะครับ อาหารตามสั่งนี่ก็ ราคาก็ปกติครับสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบนะครับ จัดมาแล้วครับ ก๋วยเตี๋ยวเรือชามละสิบบาทหกชามครับ มี น้ำเปล่าน้ำเปล่านี่ที่อื่นเจ็ดบาทแปดบาทที่นี่ห้าบาท มีกาแฟสดครับ ที่อื่นห้าหกสิบบาทที่นี่สามสิบห้าบาทโอ้เดี๋ยวเราก็มาทานกันนะครับ ครับถ้าหากว่าเพื่อนๆมีโอกาสมาลองเข้ามานั่งทานนะครับ ตอนนี้มันเป็นเวลาประมาณ สี่โมงเย็นเพราะฉะนั้นคนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ครับมีคนอยู่บ้างพอพอสมควรครับ ครับหวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะครับอย่าลืมช่วยกดไปยังคนที่คุณรักด้วยนะครับ ครับขอบคุณมากเลยครับแล้วพบกันในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ